ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เราจะทำให้คุณวาฬเห็นเองว่าเราจะ support คุณวาฬทุกอย่างเลย เดี๋ยวจะลองคุยกับพ่อเรื่องเมาส์มาดดู
ฉันว่ามันเป็นไปได้ยากว่ะ มันฟ้องร้องเป็นคดีความกันได้เลยนะ
เอาแล้วไอ้หนูนี่ยังไงอ่ะ ก็คือแยกย้ายกัน
ก็มาอยู่กับหนูที่นี่นี่แหละ
วันนี้แมวน้ำว่างหรือเปล่า
คุณวาฬจะจ้างเราทำอะไรเหรอคะ
รีโนเวทร้าน
ก็เธอเก่งขนาดเนี้ยจะห้ามใจยังไงไม่ให้ก็เธอเอาไว้
แมวน้ำอยากถอดเสื้อไปซักเหมือนกันไหม ตื่นนานแล้วเหรอ
ตื่นนานแล้ว นานพอจะแอบมองคุณวาฬหลับ
นี่สุดท้ายเราก็ไม่ได้ซักผ้า
คุณวาฬสวยจัง
แมวน้ำก็สวยเหมือนกันนะ
คุณวาฬ
หืม
เรายังเป็นคนเก่งของคุณวาฬอยู่ไหม
เป็นสิพยายามเป็นอยู่แล้วก็จะเป็นตลอดไปเลย
ก็เธอเก่งขนาดเนี้ยจะห้ามใจยังไงไม่ให้ก็เธอเอาไว้ เก่งขนาดนี้ไม่รักเธอได้ไงเพราะเธอเป็นที่หนึ่งของใจฉันไม่จำเป็นต้องดีกว่าใครเขาแค่ที่เป็นก็อยากกับเธอไว้เบาๆก็ยกเธ หัวใจให้แค่เธอ
มารอซื้อของที่ร้านเหรอคะ ขอโทษนะคะพอดีว่าเพิ่งเปิดนะคะ เชิญค่ะ
ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วอะคะ
อ๋อพอดีว่าวันเพิ่งมาทำต่อจากคุณพ่ออะค่ะ ก็ ถ้าเปิดรวมๆประมาณ30 ปีค่ะ
นานเนาะ
คุณวาฬชุดน่ารักอะ
แม่
เออ
เออ คุณวาฬคะ นี่ แม่เราค่ะ
เออสวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่รับน้ำหรือว่าทานข้าวมาหรือยังคะเดี๋ยววานช่วย
ไม่เป็นไรจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงแม่ก็จะพาแมวน้ำออกไปข้างนอกอยู่ดี ไม่กินหรอ กินหน่อยสิ เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะไม่อยากกินเราก็ได้นะ
แม่มีอะไรแม่พูดมาเลยค่ะ
ไปอยู่ที่นู่นตั้งแต่เมื่อคืนหรือเพิ่งไปเมื่อเช้า แต่ถ้าดูจากที่พูดแล้วก็น่าจะไปอยู่ตั้งแต่เมื่อคืน ใช่ไหม
แม่จะมาไม่เห็นบอกกันก่อนเลยอะ
ตอนแรกก็ไม่ได้ว่าจะไปหาหรอก แค่จะแวะไปดูสาขาใหม่แถวนั้นน่ะ แล้วก็เลยเห็นว่าจักรยานแมวน้ำจอดอยู่ เขาเป็นใครมาจากไหนหรอ
คุณวาฬเขาก็มาทำร้านชำต่อจากพ่อเขาค่ะ เมื่อก่อนเขาเป็นเลขาที่บริษัทญี่ปุ่น
หน้าตาก็ดีนะไม่เห็นน่าจะมาทำร้านชำเลย
ทำไมแม่พูดแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้ธุรกิจร้านชำอ่ะ มันเป็น sunset business
รู้ค่ะ แต่มันก็ยังมีอีกตั้งหลายร้านที่ยังอยู่ได้
ไม่น่าหรอก ทำไมเธอถึงไปบอกคุณพ่อให้ยกเลิกสัญญา คุยกับพ่อเสร็จแล้วเหรอลูก
ค่ะ งั้นหนูขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ
คุยอะไรกันเหรอคะ เห็นลูกเดินหน้าเครียดออกไปเลย
คือเขาอยากให้ผมเนี่ยยกเลิกสัญญาสาขาใหม่ แต่ผมบอกไปว่าทำไม่ได้
ทำไมเขาพูดแบบนั้นนะคะ ปกติไม่เห็นสนใจเรื่องของเมาส์มาร์ทขนาดนี้เลย
ก็เห็นบอกว่าร้านชำที่อยู่ใกล้พื้นที่นั้นนะจะได้รับผลกระทบ
ยังไงมันก็ต้องเปิด
รู้ค่ะ
แม่ว่านะ สิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือแนะนำให้เขาไปทำอย่างอื่น หรือไม่ก็ให้เขากลับไปทำงานออฟฟิศเหมือนเดิมก็ได้
ทำไมแม่คิดแบบนี้คะ
นี่เธอจริงจังขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ จริงจัง
โอ้ย ทำไมเบอร์อย่างงี้วะยวาน First impression ไม่ดีเลยอะ
ตอนนี้เธออาจจะยังไม่รู้หรอกว่าการที่เธอต้องแบกรับภาระดูแลคนคนหนึ่งน่ะมันเหนื่อยมากขนาดไหน เธออาจจะยังไม่รู้ว่าการเข้ามาของเมาส์มาร์ทมันจะทำให้เกิดปัญหาอะไรบ้าง เพราะว่าเธอยังเห็นว่าความรัก มันเป็นเรื่องใหญ่อยู่ แต่ในอนาคต เมื่อสถานภาพทางสังคมมันไม่เท่ากัน เธอจะได้รู้ว่าโลกของความเป็นจริง มันไม่ได้สวยงามอย่างที่เธอคิด
คุณวาฬ กินอะไรยัง
ยังเลยอ่ะ ไม่มีอารมณ์กินเลย เพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าแม่แมวน้ำพูดอะไรกับแมวน้ำบ้าง เขาจะดุแมวน้ำไหม
คุณวาฬคิดมาก ไม่มีอะไรหรอก
แมวน้ำไม่ต้องห่วงนะ แมวน้ำบอกเรามาได้เลย เรารับได้
แม่เขาบอกว่าการที่มาม่าจะมาเปิดตรงเนี้ย มันจะทำให้เราสองคนมีปัญหาในความสัมพันธ์แน่ๆอะ
เราว่ามันก็มีปัญหากับร้านแหละ แต่เราจะไม่ทำให้มันมีปัญหากับเรื่องของเราแน่นอน
ค่ะ แมวน้ำจะเชื่อคุณวาฬนะ เราก็เชื่อว่า ไม่ว่าเราเจอปัญหาใหญ่แค่ไหน เราสองคนก็จะผ่านไปได้
ก็เธอเก่งขนาดเนี้ยจะห้ามใจยังไงไม่ให้ก็เธอเอาไว้เก่งขนาดนี้ไม่รักเธอได้ไงเพราะเธอเป็นที่หนึ่งของใจฉันไม่จำเป็นต้องดีกว่าใครเขาแค่ที่เป็นก็อยากกับเธอไว้เบาๆก็ยกทั้งหัวใจให้แค่เธอ
ต้นน้ำทำอะไรอยู่หนู
ต้นน้ำเห็นว่าผ้าในตะกร้าเยอะค่ะก็เลยเอามาซักให้
เอาแล้วตะกร้าที่มีผ้าขนหนูล่ะ
อ๋อเพิ่งเอาขึ้นไปตากเมื่อกี้เองค่ะ
ขอบใจมากนะนี่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของหนูเลยนะลูกมันเป็นหน้าที่ของลูกสาวบ้านนี้มากกว่า
ไม่เป็นไรค่ะต้นน้ำอยากทำให้แค่แม่ให้มาอยู่ที่นี่ต้นน้ำก็เกรงใจมากแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกขอบใจนะแต่มันจะดีมากกว่านี้นะถ้าไปปลุกยายชมให้แม่หน่อยนี่มันจะนอนให้ตะวันแยงตาเลยไงเนี่ยยังไม่เสด็จลงมาสักที
เห็นบอกว่าวันนี้มีสัมมนาที่มอตอนนี้น่าจะตื่นแล้วค่ะเดี๋ยวต้นน้ำไปดูให้นะคะ
จ้าขอบใจนะ ลูกสาวฉันขี้เกียจเหลือเกิน
เป็นไงบ้างแม่เขาว่าไง
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแม่บอกว่าไม่ต้องทำหรอก
แต่อ้วงทำไปเหอะเชื่อเขาแม่เขาชอบคนขยัน
อืมจำได้ ตื่นนอนแต่เช้าเอาอกเอาใจเอออเข้าไว้อย่าไปเห็นต่างสุดยอดลูกข้างบ้าน
เยี่ยม very good
<laughs>
วันนี้เขาไม่อยู่อ้วงต้องสู้ๆนะ
ไอชม ตื่นหรือยังเนี่ยฮะจะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหน
ตื่นแล้วจ้า
เออตื่นก็ดีแล้วนี่ไปซื้อไข่ให้แม่หน่อยไข่หมด
เดี๋ยวต้นน้ำไปซื้อให้ค่ะแม่
เยี่ยมเดี๋ยวเขาไปด้วย
เร็วๆได้ไหมกำลังทำกับข้าวอยู่
เราจำได้นะว่าเราเจอสมุดบัญชีรายรับจ่ายปลายตรงนี้อะ หายไปไหนนะ
ไม่เป็นไรถ้าเกิดเจอแล้วเดี๋ยวเอามาให้เรานะคะเดี๋ยวช่วยดู
เดี๋ยวเราลองหาฝั่งนู้นก่อนนะ น่าจะอยู่ตรงนี้นะ
ซื้อไข่หน่อยค่ะ
ค่ะ เอ้าแมวน้ำมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
แล้วทำไมแต่งตัวแบบเนี้ย เสื้อแฟนฉันเอง แล้วนี่ก็ร้านแฟนฉัน ฉันก็เลยมาช่วยแฟนฉันไง พวกแกเหอะมาทำอะไรอ่ะ
เอาไข่จ้า20 ฟอง
โอเค เราเดินเปิดตัวกันมาสองคนแบบนี้ เจ๊ส้มไฟเขียวแล้วเหรอจ๊ะ
ก็ ยังอ่ะแต่ว่าฉันให้ตาอ้วงมาทำหน้าที่เพื่อนลูกที่ดีไปก่อนแล้วแม่ก็ดูโอเคนะ
เจอแล้ว แม่น้ำเราเจอสมุดบัญชีแล้ว
โอเค
เอ้า
นี่คุณวาฬ นี่คือเพื่อนแมวน้ำเอง ชื่อว่าต้นน้ำกับชมพู เป็นอาจารย์คณะเดียวกันที่มหาลัยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวาฬ จริงๆได้ยินเรื่องคุณวาฬมาเยอะเลยแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้ามาทักสักเท่าไหร่แล้วก็ต้องขอโทษแทนยายส้มด้วยนะคะขี้เมามาก
ไม่เป็นไรค่ะดีแล้ววาฬจะได้ไม่เหงา
คุณวาฬนี่สวยสมกับที่แมวน้ำมันชอบชมให้ฟังจริงๆเลยนะคะว่าคุณวาฬสวยอย่างนั้นคุณวาฬสวยอย่างนี้ บอกเลยนะคะว่าตัวจริงเนี่ยสวยกว่าในรูปที่แมวน้ำชอบเอามาอวดอีก
จริงเหรอคะขอบคุณมากนะคะพูดอย่างนี้ก็เขินแย่เลย นี่ซื้อไข่เหรอคะ โอเคเดี๋ยวแถมให้นะคะตามมานะเดี๋ยวช่วย
ค่ะค่ะ นับด้วยนะว่ากี่ตัวเอง
โอเค
ไปมหาลัยเถอะเดี๋ยวเขาเอาของไปให้แม่เอง
โอเค เอ้ยเดี๋ยว มีอะไรให้ช่วย ฝากคอมเมนต์นิดนึงจ้ะพวกอาจารย์ พวกแกว่า ไปร้านเป็นไงบ้างอะ
อ๋ออันนี้แกเป็นคนทำเหรอ
ว่าไงค่ะ
อ๋อ พิงกี้
แบบโอ้โอเคอ๋อไงอ้วงนั่นแหละ
เออ มันก็ ยูนิคดีค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะรู้จักรีแอคก็พอจะทราบนี่ค่ะแถมไปให้แล้วนะคะ5 ฟอง
ขอบคุณมากนะคะ
นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ไป
บ๊ายบาย ก็สวยนะ
ยูนิคดี
ระวังนะ
ทำพิธีปลดป้ายเรียบร้อย
พอมาดูดีๆมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
แต่ว่ายังไงเดี๋ยวแมวน้ำช่วยออกแบบให้ใหม่นะคะ แต่ว่า ป้ายนี้คุณวาฬห้ามทิ้งนะ
เอ้าทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ให้ทิ้งอ่ะ
ก็ ไอสีที่หยดเนี่ย ทำให้มีอะไรอะไรตามมาไง สีแล้วเสื้อ รีบไปเปลี่ยนเสื้อดีกว่าค่ะ
จ้า เออสมุดบัญชีอยู่ข้างในอ่ะลองไปดูนะ
โอเคค่ะ
รับเรื่อง
ทำร้านใหม่เหรอวาน
ใช่ค่ะ ถ้าจะสู้เมาส์หมาดให้ได้ มันต้องอัปเกรดค่ะ
เมาส์มาร์ทกำลังจะเปิดใหม่นะครับ ฝากด้วยนะครับ มีของให้เลือกช็อปเลือกใช้เยอะแยะมากมายนะครับ